สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ TOYOTA NEW YARIS หนึ่งจุดสอง J นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไมล์ขับไปเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีขาวแบบนี้นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าหนวดฤาษีนะคะ ตัวไฟค่ะจะได้เป็นตัวไฟ multi reflector นะคะเราได้เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะสำหรับตัวคันนี้นะคะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับตัวยางนะคะ นี่ค่ะดอกก็ยังแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าเก่าก็จะแต่งมาให้ด้วยเนาะมาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า เลยนะคะ ตัวกระจกด้านข้างนะคะก็จะเป็นสีขาวค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีกระจกข้างนะคะ ในตัวตรงกลางมาด้านล่างเป็นไฟเบอร์สีดำแบบนี้นะคะ มาต่อกันที่มือจับเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถค่ะ ให้ทรงแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นตัวกันสาดมาให้แล้วนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ ทั้งอ่าตรงด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มต่างๆนะคะ ทางเราค่ะ เก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะสำหรับตัวภายในนะคะ ก็จะเป็นให้ทรงสปอร์ตอีกเช่นกันนะคะ ตัวภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะถักได้สีแดงนะคะ ลูกค้าเก่าจะแต่งมาให้พร้อมแล้วแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว สายซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดเลย แล้วก็ที่สำคัญราคาก็เบามากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงอย่างเราเราขับก็ได้นะคะอ่านี่นะคะ ลูกค้าเก่าก็จะใส่มาเป็นตัวลำโพงให้เนาะสองดอกนะคะ ด้านข้างซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัว กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกออโต้ค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นเซนระบบ central lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสำหรับคันนี้ค่ะสามารถนะคะ อ่าเพิ่ม volume ลด volume ค่ะ แล้วก็รับสายวางสายนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะอ่าแล้วก็มีให้อ่าแอร์แบ็กนะคะ ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใครนะคะ ได้เป็นตัวกระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ อย่างที่หยกบอกไปอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ ตัวเครื่องก็นี่นะคะ นิ่มๆเดิมๆนะคะ แล้วก็ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ก็ขับไปก็ดูเท่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ถ้าผู้ชายขับไปก็สาวๆกรี๊ดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวหยกให้ดูนะคะ ตัวไมล์นะคะ ขับไปเพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะ รับมาจากมือเจ้าของเก่านะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปค่ะ ตัวนี้รถลำดับที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอเนาะตรงนี้สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เป็นตัว เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ตัวแอร์ก็คือเย็นมากนะคะ ตัวแอร์ก็เป็น manual เนาะปรับได้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่ค่ะลูกค้าเก่านะคะ ใช้งานดูแลดีมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวผนังต่างๆนะคะ คือเกลี้ยงๆสำหรับคันนี้นะคะ สายซิ่งไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ คือรถขับไปไมล์น้อยมากๆ และที่สำคัญก็คือว่าตัวรถคือสภาพดีมากๆค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบา ไม่มีน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือว่าราคาที่เราให้ไปในวันนี้ก็ไม่แรงนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถเล็กๆเนาะรถเก๋งขนาดเล็ก แต่ว่าตรงนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ นี่สามารถอ่าขอโทษนะคะนี่หยกสามารถเหยียดขาให้ดูได้เลยนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆ ยิ่งผู้หญิงแบบตัวเล็ก ๆ แบบเรานะคะ คือนั่งได้สบายกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงอ่าตรงเพดานและเพดานด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเพดานก็คือเกลี้ยงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้านหลังเลยนะคะ ตัวไฟด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่องนะคะที่วางของตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถเก๋งก็จริง แต่ว่าตรงนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวชุดยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวหยกเปิดโชว์ให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะชุดยางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบและที่สำคัญตัวดอกก็แน่น ๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ เรากล้าเปิดอ่ะหยกกล้าให้ดูเลยนะ ตัวน็อตคือสีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่นะคะโดยรวมๆเนาะสำหรับคันนี้ก็คือว่าดูหล่อกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับกล้องหลังให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์มาให้นะคะสองจุดนะคะ ตัวนี้สายซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวเสาอากาศครีบฉลามนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวภายในก็เกลี้ยงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ขนาดยังไม่ได้มีการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะรถเพิ่งจะเข้ามาแล้วหยกหยิบมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชม แต่ว่าสภาพคือนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ ก็เป็นคอนโซลสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ ถือว่านั่งสะดวกสบายแล้วก็ตัวบุ๊กหนังสือก็ยังอยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นตัวรถเก๋งนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับตัวคันนี้คือรถสวยไมล์น้อยนะคะ สภาพนางฟ้าพร้อมส่งมอบกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ตอนนี้ทางเต็นท์ของเรานะคะ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองค่ะ มากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะสำหรับตัวรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ รถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีมากกว่า หกสิบ คันเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว Fortuner ค่ะ เรามีทั้งตัวหน้ายักษ์นะคะ หน้าแชมป์แล้วก็ตัว New Fortuner รวมไปถึงรุ่นล่าสุดค่ะ อย่างตัว Legender ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็มีนะคะ หรือว่านี่ค่ะ รถที่หายากมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้เป็น Toyota Majesty นะคะ เรามีทั้งตัวพรีเมียมค่ะ แล้วก็ตัวแกรนด์นะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแบบนี้นะคะ ที่ไหนไม่มีค่ะ ที่ Best Car Auto ของเรามีนะคะ หรือว่าจะเป็น รถยุโรปนะคะ อย่างเช่นตัว Benz หรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ที่นี่ก็มีนะคะ หรือว่าจะหาเป็นรถเก๋งขนาดเล็กแบบนี้นะคะ รถอีโคคาร์ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันแพงนะคะ ที่นี่ก็มีอีกเช่นกันค่ะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถติดตามหยกค่ะได้ที่ Facebook Fanpage หลักนะคะ Baiyok Bestcar Auto ค่ะ ช่อง YouTube ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ Raweewan รถมือสองค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์ดีเพิ่มเติมนะคะ ที่ไลน์ดี ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์โดยตรงก็ได้นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว Toyota New Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง J คันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ